ในเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนยังคงฮือฮาอย่างมาก เพราะว่าบางกลุ่มจะได้วงเงินเพิ่มขึ้นถึง เก้า เด้ง รวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น สามพัน บาท ซึ่งจะเป็นวงเงินเพื่อการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค โดยปกติวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจะจ่ายให้ทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือน เดือนละ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีคนที่ได้รับวงเงินซื้อสินค้าเพิ่มเติมถึง สามพัน บาท และมันก็เกิดขึ้นจริง เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่ได้ยืนยันในเรื่องของการอุทธรณ์เพิ่มเติม มีการยืนยันตัวตนสำเร็จ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง รัฐมีการจ่ายวงเงินเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคย้อนหลังให้กับคนกลุ่มนี้ถึง เก้า เดือนด้วยกัน บวกกับวงเงินของเดือนมกราคม หกเจ็ด เข้าไป ก็จะรวมเป็น สามพัน บาท ซึ่งวงเงิน สามพัน บาทก็พอที่จะซื้ออะไรได้เพียงพออย่างมาก แล้วก็จะต้องใช้วงเงิน สามพัน บาทนี้ให้หมดภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย เพราะว่าวงเงินนี้ไม่สามารถจะกดเงินสดได้ แล้วก็ไม่สามารถจะสะสมไปในเดือนถัดไปได้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตนเลย ยังสามารถจะยืนยันตัวตนได้อยู่เรื่อยๆ ตามรอบของแต่ละเดือน เพียงแต่ว่าใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก เป็นต้นไป คุณจะไม่ได้รับ สิบ เด้ง หรือว่าหลายๆเด้งทบให้ย้อนหลังอีกต่อไปแล้ว และจะถือว่าคนที่ได้ สามพัน บาท เก้า เด้งรอบนี้ ก็จะเป็นกลุ่มคนสุดท้ายแล้วด้วย ที่จะได้รับย้อนหลัง เก้า เด้งเหนาะๆ แล้วก็หลังจากนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด เป็นต้นไป ก็จะเข้าสู่สภาวะวงเงินจ่ายปกติ สามร้อย บาทให้กับทุกคน โดยจะให้สิทธิ์บัตรคนจนแบบยาวๆ ยังไม่มีการจ่อยกเลิกแต่ประการใดด้วย